สวัสดีครับไอ้เพิ่มครับพี่ลือพี่ลืออยู่ก่อนครับผมมาเยี่ยมหาพี่ลือครับ
ครับสวัสดีครับ อ๋อมาแอวหาพี่ลือครับพี่ลือเป็นเป็นคนธรรมะธรรมโมมีนายปุ้นเออเดี๋ยวไปหวัดดีพี่ลือป่ะอ๋อเอาทูบนี้ไปไหว้พี่ลือเออไปนายปุ้น
ครับ สวัสดีครับพี่ลือครับผมนับถือพี่ลือครับ
สวัสดีครับไม่ว่าย้ายไหมอย่างนั้นฮะ
ให้ ให้เบิ่มจำผมมา ไหว้พี่ลือครับ
มาไหว้กูแล้วเฮียเจนเซ่มาตัวอย่าง
ครับ ให้ลือเป็นคนธรรมะธรรมโมครับอ่าให้เบิ่มเพื่อนจำเอามาไหว้ครับ
อ๋อ เบิ่มจับมามาไหว้กูบอกปั้นแต่นะมันอยู่เนี่ยมันอยู่ดีว่าดีนะเสาะหาเรื่องหาแล้วเอามาไหว้ป่อคือมันนะแกเนี่ยถูกเส้นเดียวไม่ไหว้ผีแต่นะแกไอ้ไตเกี้ยวไอ้ไตรู้ไอ้ไตปองไป
ครับ
นี่มีแก่แก่แก่แง่เนี่ย
เบิ้ม
เฮ้ยอีหยัง
ก็ไม่ยังมาโหคีก็แล้วเหลือมามึงใจอีแต่เอาเตียนแซ่มาไหว้กูอย่างเตียนแซ่เล่มเดียวพวกไหว้ผีแต่ตะแก
โอ้ยมาได้ว่าอย่างอ้อนมันมาว่าว่าพี่ลือมีไหนเบิ้มผมค่อยไปพี่ลืออย่าไปลูกศิษย์พี่ลือหากว่ามีนายพูดเออเอาเตียนนี่ไปให้มันไปอีก
ก็เตียนแซ่มาไหว้ฮะเล่มเดียวนี่อย่ามาเซาะแง่แต่มึงมาลวกมาแหลมกะไหว้ผีแต่ได้กับเตียนเล่มเดียวอ่ะ
ฮะมาได้เนี่ยมาได้เนี่ยแล้วอีอีตายนี่มันเป็นไผ
มันเป็นกระเทยกระเทยน้ำหากระเทยเนี่ยที่เป็นกระเทยก็อีตาย
ผมเลิกเป็นกระเทยแล้วครับ
ฮะ กระเทยเป็นแล้วเลิกได้ตัวเอง
ก็มันอย่ามาแง่ออกมาโซ่เป็นกระเทยไปหายไปเลิกได้ ป้าก็เป็นต้อแต่กับอีแต่เป็นกระเทยเนี่ยมึงยาเม็ดมือไม่แสนมีมันก็จะกินแผลได้หรอเป็นกระเทยคือกระเทยไปหาป้าขี้อย่างเลิกเป็นกระเทยกูบอกเคยได้ยินคำเตือนบอกมึงเลิกเป็นกระเทยได้ตัวเอง
แล้วมึงก็เลิกก่อน
เจ็บแน่กูเคยเป็นกระเทยทำหลอกอยู่นั่นนะแง่วเซ่อแต่
อีปตายปากเกมอย่างวอก
มือมึงได้กับเกมอ่ะมาแปะกูจะไปเกมได้ยัยแต่เกี้ยวมือมึงเกม กูอีดอีลำเหลือเนาะ บึดอีหนึ่งปีหนึ่งบึดอีเบิ่มแม่ถึงมาเดือดมาฮ้อนมาจมมาแซนก็ได้อีไตทำเลี้ย อีไตมึงกับทำคนสำคัญเนาะ กูที่ไก่อีมึงเขาถึงวันเนี่ยกูคือแค่กินยาไก่มันต้นสู่เขาไปเหี่ยไก่เบื่อสู่เขา
แม่ลือจะตายไม่ได้ครับผมจะได้บวชจุ่มฮื้อครับ
มึงจูงไอ้เบิ่มไปแรงแล้วคอกมันก่อนคอกงอคอกไฟมันเอาไปอยู่หั่นก่อนแล้วมึงก็มาจูงกูไปไปจูงไอ้เบิ่มเข้าคอกก่อน
แม่จะเอาอันประสาทพี่หนานแอหรือว่าพี่หนานเวทครับ
กันเนี้ยก็กูตายนะประสาทนะมันตันน่ะก็เอาหั่นนะอันนั้นแอดมาก่อนก็อันนั้นแอดเวทมาก่อนก็อันนั้นเวทสองอย่างนะที่มาแท้ถามเรื่องประสาทอะ อุ้ย
ที่แม่จะใส่น้ำแข็งแห้งหรือว่าปั๊มยาครับ
อ๋อไอ้ตาย มึงนี่มันตึงหูเหนือหูใต้กันได้กูตายเนี่ยจะปั๊มยาก็ใส่น้ำแข็งแห้งมึงก็เกิดเอาคนเดียวกันมึงขั้นเด่นมึงก็เอาหูกูใส่ยาน้ำแข็งแห้งฮั่นบัดนี้เสียบปลั๊กพัดลมพัดเออปลั๊กเอฮั่นล่องมาเป็นล่องเย็นแง่ว
แล้วตีแม่จะเอาหมูแห่ก็ครับ
ก็กูก็เอากะมึงแห่ที่มีปัญญาจ่ายให้เปิ้นก่อนนี่แกถ้าที่มีเงินที่ก็จ้างเปิ้นมามีเงินก็แล้วไปแห่หน่อยแห่ไปปิดยูทูบสี่ท่านง่ายจะตายเจ้า แล้วไปละ
และอีแม่จะแกงมังเลก็
แกงหยวกเอาอย่างนี้มันเปลืองฮังเลฮังเลนี่มันมีจิ้นหมูเจ้าหมูบ่ใหญ่เจ้าหมูเป็นหมูไม่ดองอยู่แกงฮังฮั่นแกงหยวกฮั่นบอยดี อุ้ยที่จะหาไม่อยากจะตั้งตายนี่ก่อน
แกงยั่วผมมามากครับ ผมจะไปแล้วครับแต่นึกว่าแกงฮังเล
อ๋อ ปัจจัยพายเนี่ยกระดอกกูเห็นบ่ให้เบอร์เนี่ยยังใหญ่แน่ เป็นแต่เบิ่มเนี่ยมันจะบดีหั่นแต่อยู่ไหนอยู่ก็ร้อนเคี้ยวร้อนบอกเข้ามาไปยังไปยังที่จะบอกกันแม่อย่างไอ้ไตลุไตกิ้วนี่นะมันจะบดีหั่นแต่อยู่ในกินนายนะตอนร้อนบดีไอ้พวก